ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สรรหาเทคนิคการขายบน Facebook ให้ยอดขายปังๆ แต่รู้ไหมว่าช่องทางให้ลูกค้าเลือกจ่ายเงินที่สะดวกก็เป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เงินเข้าร้านคล่องๆ ลูกค้าถูกใจทักแชทหาร้านตลอด Smart SME มีคำแนะนำมาฝากกัน ช่องทางขายบน Facebook เป็นช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ที่ได้รับความนิยมในหมู่แม่ค้า โดยเฉพาะไลฟ์สด เพราะตอบโจทย์ฝั่งผู้ซื้อเป็นอย่างมาก เพราะลูกค้าได้เห็นสินค้าตัวจริง และได้ถามแม่ค้าไปในเวลาเดียวกัน โดยข้อมูลพบว่าคนไทยซื้อของผ่าน Facebook Live ถึง 65% แต่เวลาขายของก็จะเจอความยุ่งยาก ทั้งฝั่งคนขาย คนซื้อ ทั้งจำเลขที่บัญชี สลับแอปไปจ่ายเงิน และอีกสารพัด วันนี้เราเลยมีบริการที่ช่วยขจัดความยุ่งยากหลายขั้นตอน ด้วยบริการรับจ่ายเงินที่เรียกว่า Facebook Pay ของกสิกร Global Payment ที่ให้คนขายของออนไลน์สมัครใช้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมการสมัครมาฝากกัน Facebook Pay คือระบบชำระเงินบนช่องทางแอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook ซึ่งเป็นช่องทางที่เข้ากับพฤติกรรมของลูกค้าที่มีการซื้อขายผ่านแชทมากขึ้นเรื่อยๆ ร้านค้าที่มีเพจ Facebook แบบบุคคลทั่วไป หรือเป็นร้านจดทะเบียนนิติบุคคลก็ใช้บริการนี้ได้ Facebook Pay ช่วยให้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ และลูกค้าที่ซื้อของรับจ่ายเงินกันได้สะดวกขึ้นอย่างไรบ้างสำหรับคนขายของออนไลน์ แค่กรอกบิลออนไลน์ที่ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเก็บ ส่งให้ลูกค้าในหน้าแชทของ Messenger ร้านค้ามั่นใจได้เงินชัวร์ระบบจะทำการอัปเดตสถานะการชำระเงินให้อัตโนมัติ และทุกรายการชำระเงินจะได้รับการเข้ารหัสป้องกัน โดยใช้มาตรฐานการรักษาความปลอดภัย PCI DSS ทำให้ข้อมูลจะถูกรักษาไว้อย่างปลอดภัย ร้านค้าจะได้รับรายการสรุปยอดรายรับทุกวัน ช่วยให้การทำบัญชีง่ายและสะดวกขึ้น สำหรับลูกค้า เลือกวิธีจ่ายได้ตามสะดวก จ่ายด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต QR Code หรือโอนเงิน ไม่ต้องจำเลขที่บัญชี กดตามขั้นตอนไม่ต้องสลับแอป จ่ายง่าย จ่ายได้ไวใน 3 คลิก พร้อมส่งสลิปโอนเงินให้ร้านค้าโดยอัตโนมัติ มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าการใช้ Facebook Pay เหมาะกับทุกร้านค้าที่ขายผ่าน Facebook ซึ่งบริการรับชำระเงินดีๆ แบบนี้ เหมาะสำหรับคนขายของออนไลน์ทุกคน เพราะร้านค้ารับชำระเงินง่าย ลูกค้าจ่ายเงินสะดวก คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ยอดขายของร้านคุณ งดงามตามมานั่นเอง ใครสนใจสามารถสมัคร Facebook Pay ได้แล้ววันนี้ที่ www.kasikornglobalpayment.com แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะ Facebook Pay ยังได้ร่วมมือกับ J&T Express จัดโปรโมชั่นพิเศษ แจกสิทธิพิเศษสุดคุ้มที่ลดค่าส่งสูงสุดถึง 50% ให้กับเจ้าของร้านค้าที่สมัครและใช้บริการ ที่สำคัญคือไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัครใช้บริการ หรือค่าใช้จ่ายรายเดือนแต่อย่างใด ซึ่งนั่นจะช่วยลดต้นทุนให้กับร้านค้าได้ในที่สุด ร้านค้าสามารถสมัคร Facebook Pay ได้แล้ววันนี้ และอย่าลืมแปะโลโก้ Facebook Pay ไว้ที่หน้าร้าน เพื่อลูกค้าจะได้รู้ว่าร้านเรารับจ่ายได้ทั้งบัตรเครดิต เงินโอน และอีกหลายช่องทางที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย